ผมรอลุ้นให้เป็นแชมป์ของประเทศไทยครับ
นี่เหรอคนสุดท้าย
เฮ้ยเราเจเวกไม่รอดครับเอาเลยครับ EXP จะชิงกับทางด้านของ EVOS จากอินโดนีเซียใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก FDZ Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน 100% ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ มาดูลายโดดนะผมนะสำหรับประเทศไทยมี EVTS ครับผมนะจะลงซ้ายมือนะ
อีวอสครับขึ้นไป
ฝั่งลงหินอ่อนครับ EXP เนี่ยลงทางด้านของทุ่งหญ้า
ใกล้ จะเล่นโม
นะครับแล้วก็ KOG อยู่ใกล้ๆ EVOS ของอินโดนีเซียครับคุณผู้ชมครับ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าถ้าลงช้ากว่าก็มีโอกาสเหมือนกัน
เอาละครับมีประเด็นแน่นอนคุณผู้ชมผมสำหรับโดดที่2ขอบคุณ15ดวงด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก่อนเลยครับทางด้าน Total Game
กีแฟมครับแล้วก็โทโทเกมมิ่งครับตรงนี้ฮะ
ครับทีมได้อันดับ3ไปในเกมแรก
ครับผม
ยังไงดี
แล้วมีประเด็นตรงนี้ครับโอ้โหเสียงปืนด้วยความที่มันใหม่แล้วก็เลยยังไม่ชินกันเว้ย House of Blood คุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะ
ใช่ครับแต่ว่าปืนอะไรเขาเก็บ
แล้วเราโอ้โหเขาเจอกับเบิร์ดเดอะสกายครับนี่เขาตัดกันอีกแล้วครับ
บาดอยู่ครับ
คาซัคสถานครับผมนะจะเจอกับเวียดนามตรงนี้ครับ
ในบริเวณตรงนี้ด้วยครับ
เป็นทีมที่งัดกับเราตอนแรกนะครับงัดกับ KOG นะทุกคนจำกันได้ไหมครับ
แล้วครับตอน
ถือว่าเขาเล่นดีเหมือนกันนะ
ครับนำทัพมาโดย
แต่เขาจะผีผามไปหน่อยครับ
เอาแล้ว BTS ยังไงดีครับ
เอาละครับเวียดนามนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ฟอร์มค่อนข้างดี
พลิกอีกทีครับ
นะครับแล้วก็แชมป์ไปแล้วด้วยครับสำหรับเวียดนามครับ
ว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวช็อตเดียวเนี่ยพลาดมันหมาย
นี่ครับพยายามล้อมบ้านครับสำหรับ House of Blood ครับผม
อยู่มีบ้านยาวตรงนี้หนึ่งหลังที่ขวาง
เอาแล้วมีประเด็นครับเบิร์ดเดอะสกายครับมาเปิดน็อกตรงนี้ได้หรือเปล่ายังไม่ตายครับจุกหนีไปก่อนครับผมผู้ชมครับชินนะ
ไป
แล้วตัว
วิ่งพยายามวิ่งตามครับมีเพื่อนโคบอยู่ฮะนี่ก็วิ่งทำอะไรได้ไม่เยอะเท่าที่ควรครับ
เหมือนจะสลับกันแล้วนะ
เบิร์ดเดอะสกายครับ
BTS ที่ตอน
ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนที่ออกครับถือว่าดีกับประเทศไทยครับ เพราะเขาตัดกันตั้งแต่แบบต้นเกมแล้วมีประเด็นตรงนี้ครับผมนะโดนน็อกไปก่อนครับ
แล้วเขาแบบเปิดได้ก่อนครับสวยงามครับเป็นหนึ่งน็อก
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วมีสวนกันเหมือนกันครับมีเพื่อนมาช่วยยิงเอาแล้วครับ trade กันได้เหมือนกันครับ
เอาแบบเปิดบัตรไปได้ก่อนแล้วยังไม่มีใครน็อกดาวน์
ยังไงเบิร์ดเดอะสกาย เราตรงนี้โดนน็อกอีกครับโรโยอาแล้วครับเบิร์ดเดอะสกายครับไม่ดีนะครับเหลือแค่คนเดียวครับ
บัตรมันจะได้เปรียบกว่าตรงนี้เหลือแค่
เหลือแค่คนเดียวสุดท้ายนะครับผมนะเลือดเหลือ77ครับ
ไปมันมีจังหวะ slow เล็กๆน้อยๆได้โอกาส
โอ้โหต้องออกมาฮิวเลือดกันก่อนครับ
เคลียร์ชั้นบนครับ
BTS ย่อมาจากบี้เดอะสกาจะบ้าเหรอ
เพราะว่าอยู่ชั้น
เอาแล้วเหมือนมีการดึงกันเกิดขึ้นครับ
ตามขึ้นไปเล่น
จากที่เสียเปรียบกำลังจะได้เปรียบครับสองพกตรงนี้ครับบีโอ
ครับเราจะ
ครับโอ้โหแล้วโดนน็อกไปเหลือแค่ชินคนเดียวครับชินจะมาช่วยเพื่อนและเรียบร้อยครับ
เบิร์ดสกายจบอันดับ12ไปครับ
แล้ว House of Blood ไม่เสียใครครับ
น่าจะได้สบายด้วยครับ โอ้โห
เฮ้ยแล้วเวียดนามไม่ซ้ำแม้แต่คิวเดียวฮะ
ฝ่ายครับ
แล้วกีกแฟมจากมาเลเซียจะเจอกับทางด้านของโทโต้เกมมิ่งจากประเทศอินเดียครับ
แล้วกีก่อนครับกับทางด้านของเกมมิ่งใช่ครับคุณต้าขอบคุณมากครับทางด้านของตัวโชยูครับการทางด้านไอวอลไว้ตัวเอซิสพยายามจะเข้าชาร์จก่อนทางด้านของ CRJ ครับตรงนี้เก็บทางด้านของกีโชยูไปโชยูดาวไปแล้ว
เจ้านี่ครับโดนมาก่อนครับโชยุครับ โอ้ตอนนี้ต่างประเทศงัดกันยับมากครับ
เอซิสแล้วโชยูกระโดดออกมานอกไอวอลให้เอซิสดาว
แล้วรีบเก็บงานตรงนี้ครับผมเหลือแค่คนเดียวหรือเปล่าครับ
ทางด้านของตรงนี้ตามเข้ามารับครับตัวกีแฟมิลี่เหมือนจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบก่อนเกมมิ่งกำลังจะล้างบางครับฮาซี่
โอ้ไม่น่ารอดครับกิ๊ กแฟมและเรียบร้อยจบอันดับ 11 ครับ
ออกมารับแล้วทางด้านของกีแฟมจบอันดับ11ไปครับ
เป็นโททอลเกมมิ่งนั่นเองครับ
โอ้โทโต้เกมมิ่งนี่ผมเห็นบ่อยมากเลยนะ
กับการที่เสีย
ครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่คู่กับโปรลีกจริงๆครับในรอบของรอบเอเชียนะ
เพื่อนหนึ่งคนไปนั่นเองครับแต่ว่า ตั้งแล้ว อยู่นะ
ครับ
ปีที่แล้วก็เจอครับผมนะสำหรับโทโต้เกมมิ่งครับ
ได้แต้ม ครับแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ที่ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเปิดไวมาก
โอ้ประเทศอื่นยิงกันยับคุณผู้ชมเกมเนี้ย
นี่ ครับ
ถ้านับเกมทั้ง
ของรางวัลน่าจะได้กันครบแล้วครับแต่น่าจะยังของยังไม่เข้าแล้วมีประเด็นตรงนี้ลากหัวไหมครับเป็นเครซี่ครับ
สัปดาห์ที่แล้ว ครับ จบจริงๆมาก่อนนั่นเองครับและ EXP คาราเมลครับ
ดูเสียงปืนดิ
โอ้
ขโมย
ตุ๊บตุ๊บ
โห
คิวนะ
ตุ๊บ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 
ผมบอกแล้วกินผักบุ้งเยอะๆนี่ตาแป๋วเลย
โอ้โห
ไอ้ไวเข้าไป steal kill ช็อตนี้สวยๆครับ2คะแนนครับ
ได้มา2คะแนนแล้วทำให้ BGM ครับเปลืองกระสุนฟรีๆในการที่จะน็อกดาวน์ของ
เอาละครับ EXP ตรงนี้ครับผมได้มา2 คิวจากคาราเมลแล้วก็หอยสังนะแล้วปูดก็ด็อกได้ 1ครับเอาละครับ
แต่ตรงนี้ไม่ได้คิวครับ EXP ตรงนี้กระโดดเข้าไปแล้วดาวเบอร์เล่ครับ เบอร์แบร์ครับตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปฮะ
เอาแล้วตรงนี้ได้
EXP ครับเกมที่แล้วโดนทางด้านของ EVOS เก็บไปครับเกมนี้ครับ
นะ EXP และนึกว่าจะมีปัญหาในการที่
จะเป็นยังไงครับ EXP Sport ครับ
ครับเกมเมื่อสักครู่แต่รีเฟรชกลับมาไวมากและ EXP
แล้วตรงนี้เก็บงานโดยปุ๊กก๊อตครับผม
มาช็อตนี้ได้เพิ่มอีกหนึ่ง
เอาแล้วตรงนี้เรียบร้อยเก็บทีมไหนครับ
จ่ายเข้ามาสวยมากครับ
ไหนครับจบดับ10ไปแล้ว EVTS ตรงนี้ปะทะอยู่กับทางด้าน EVO ครับอ่ะ
โอ้โห
เสือ2ตัวครับ
เอาคุณผู้ชม EVOS เจอ EVOS ว่ะ
ไม่ได้ EVTS เล่นในฝั่งทางด้านอินโดนีเซียครับต้อง
EVOS ใหญ่เจอกับ EVOS เล็กครับผมนั้นหรือว่า EVTS ครับ
จาก เปไปบริเวณใต้ริมน้ำตรงนั้นครับเพื่อที่จะถอยก่อน EVTS VGM ตรงนี้เราดาวลงไปครับแต่ว่ายังชุบขึ้นมาได้ก่อนครับปะทะกับ EXP คาราเมลรัมที่อยู่หน้าทำให้ความ
โอ้แล้วตรงนี้มี V Gaming ครับเจอกับ EXP ครับ แล้วน้องได้หนึ่งเอาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ EXP ปุ๊กก๊อตครับ
จากดักคอตรงนี้น้องดาวอีกหนึ่งคน ดักครอป
โอ้โหได้ kill ทุกคนสำหรับ EXP Sport ครับแล้วน้องจากคาราเมลได้อีกหนึ่งงานครับผม
ไม่อยู่แล้วโดนทางด้านไหน ดาวลงไปตรงนี้ ก่อนครับ แล้วโดนพยายาม ทางด้านของเคซี่ไปเคซี่น้องดาวตามลงไปจะสามารถครอปทีม
สวยแล้วมึงเจอใครไม่เจอปุ๊กก๊อต
เอาไหม
เอา
สไนอีกแล้วครับ
เอาต่อครับ EXP
สะบัดแล้วหายไปก่อน
เอาแล้วครับ
โอ้โห
ทางด้านเบโกคนเดียวนั้น
บาเลตอูแล้วโดนอีกแล้วครับ
ไปก่อน
แล้วปุ๊กก๊อต MVP หรือเปล่าเดี๋ยว
เข้าไป
สำหรับ
ไปอะ
สุดยอด
ตัว EXP ครับ2ตีเต็มๆตรงนี้ครับผมแก้ไขสถานการณ์ได้สำเร็จครับจากที่เมื่อสักครู่เพิ่งบวกเสร็จแล้วโดนการปะทะต่อเนื่องตอนนี้โชว์ให้เห็นเลยว่าต่อเนื่องแบบเมื่อกี้ทำได้นะ
เก็บ 2 ตี้ครับ My God 8 kill 16 คะแนนแบบไม่หารเราแอคไปทีหนึ่งครับ
8 คิวนะตรงนี้ครับถือว่าเป็นคะแนนที่สูงเอาเรื่องเลยแล้วเป็นการล้ม
โอ้ถ้าจับเมื่อกี้ถ้าจับเป็นปุ๊กก๊อตนะปุ๊กก๊อตปักธงไปแล้ว
บูย่าสามในเกมที่เรา ด้วยครับ
จริงถ้าจับปุ๊กก๊อตนะเมื่อกี้ปุ๊กก๊อตปักธงแล้วนะครับ
เดีย แล้วตัว EVTS มาปะทะเจอกับบาคิวฮาเดสครับ
โอ้โหเล่นดีจัดสำหรับ EXP เกมนี้ครับ ผมอยากเห็นเสือใหญ่เจอเสือเล็กมากเลยว่ะอยากเห็น EVOS ปะทะ EV มากเลยเนี่ย
สู้กันดีครับแล้วก็ดูเดือดสุดๆครับ
โอ้ย EXP 2ตีรวดๆครับ
เอาตอนนี้เราเหมือนคนมานั่งเชียร์เลยนะ ใช่
คนมานั่งดูการแข่งขันซะมากกว่า
ใครบอกลำเอียงอะผมยอมรับผมลำเอียง
ครับผมก็ลำเอียงเหมือนกันฮะ
ได้เลย
จริงผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็ลำเอียงเหมือนกันฮะ
ถ้าเกิดใครบอกผมลำเอียงผมไม่ยอมรับนะเดี๋ยวรอดูตอนกลับมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะลำให้ดูว่าตรงไม่ตรง
อ้าวแล้ว EV ครับจะเจอกับเฮฟวี่ครับ
EVS เชียร์ทีมโชนเข้ามาแล้วแลมโบ้ลงให้ตรงนี้ครับแต่ว่าขยับเข้ามาแล้วเข้ามาชาร์จได้ครับแกสเปย์
ขับรถมาอย่างนี้อีโวโดนรับแล้วมีเพื่อนยิงครับอีโวลุกครับผมกับเด็กหลงครับ
damage ใส่อยู่แลมโบ้เข้าไปรับ
ช่วยกันยิงตัวนี้ในหินมี 2 คนแล้วแลมโบ้โดนน็อกไปก่อนครับเดครูซครับเจอกับ 2 ต่อ
กำลังจะเปิดระเบิดตัวเองน็อกดาวน์ลงไปครับทางด้านของลุกตรงนี้เข้าไปเล่นแล้ว spray damage หนึ่งทางด้าน
1 ครับแล้วตรงนี้2 ต่อครับ
จะตามเข้ามารับตรงนี้ครับเป็นแพนด้าที่น็อกดาวน์ทางด้านของเฮฟวี่ไปก่อน
โอ้แล้วลุก ไม่ดีเท่าไหร่ครับตรงนี้แล้วน็อกไปหนึ่งจากขั้นครูซครับผม
แล้วตัวทางด้านพามาตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปก่อนน็อกดาวน์เด็กหลงไป
ท่านคูณ 2-1ก็ยังเอาไม่อยู่ครับซ้ายมือตรงนั้นครับ
น็อกดาวน์ไปทั้งสองคนครับเด็กหลง
แล้วดีครับผมท่านคูณเก็บ 2ตรงนี้ครับ
ไหวหรือเปล่าแต่แค่เด็กคูคนเดียวเด็กคูจะสามารถเก็บได้ทั้งคู่หรือเป้ล่าแล้วล้มลงไป EVTS
โอ แล้วเราโดนครับผม
จบอันดับ8ครับมีเลยกับเราที่ตามมาตี
ด้วยความที่เราแบ่ง 2-2 ครับแล้วเราโดนน็อกก่อนเว้ย
ด้วยครับผู้ชม
EVTS จบไปแบบไม่
เราไม่เห็นตรงหินครับสำหรับ
แต้ม ปัง ไปเลยครับตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วครับว่า2เกมรวม
EVTS ครับ เดอะครูซทำดีมากๆในการที่เหลือคนเดียวแต่เก็บไป 2 ครับ
แต้ม เกมถัดไปเอาแล้วกันนะครับสำหรับแฟนคลับ EV ครับยังตามเชียร์กันได้อยู่ครับแล้วก็
เดอะครูซทำดีที่สุดแล้วครับ
ที่ทีมไทยเรายังมีทั้ง KOG และ EXP ที่เปิด
โอ้แต่ตรงหินตรงนั้นเหมือนไม่รู้ว่ามีคน
งานไป
เราเลือกที่จะไปชาร์จเวียดนามก่อนนะแต่ว่าทำไม่ได้ครับ
ครับก็เลยโดนไปก่อนครับ โอ้โหแล้วเมื่อกี้อีวอตเล็กจบไปอีวอตใหญ่จะมาแก้แค้นให้หรือเปล่าครับ
เข้ามาแล้วแต่ว่า
ขับไปใน position ที่ดีกว่านี้
ผมว่าเหลือความมั่นใจแค่นั้นเลย EVDS จริงๆจังหวะช้าไม่แค่ดูดีละ
โอ้โห เมื่อกี้ทำดีผมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ทำดีมากสำหรับเดอะคูดอ่ะ1คนเก็บ 2 ได้นี่ทำดีสุดแล้วนะ
แล้วทางด้านของอีเวอร์อินโดนีเซียตามเข้าไปรับแชมป์เวียดนาม เลย แชมป์ปะทะแชมป์ครับเมื่อสักครู่นี้เวียดนามปะทะกับแชมป์ประเทศไทยนะแล้วตอนนี้ปะทะกับแชมป์อินโดนีเซียครับ
ศึกแบบ
เอาละครับ EVOS ครับตรงนี้กับ Heavy ครับ Heavy เสียไป1นะฮะ
ถอยดีกว่าไหมครับเฮฟวี่ครับเพิ่งรับศึกหนักมาด้วยครับปะทะต่อไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ครับแต่มีหนึ่ง
ความหวังของเราอยู่ที่ทางด้านของ EXP เกมเนี้ย
โอ้
EXP กับ KOG ครับซึ่ง EXP เนี่ยคะแนนก็
ใกล้ๆนะไกล ถ้าเปิด
แหมแกยิงยับอยู่เหมือนกันนะเกมเนี้ยคุณผู้ชม
ความพร้อมครับ นี้ครับอย่างที่รู้กัน
นะฮะ
เหมือนเขาเป็นพระเอกกับพระรองกันมาตลอดสลับกันไปสลับกันมาแล้วตอนนี้
ครับผม
แพนด้าเก็บไป1 kill นะคิมชวนเก็บไป1 kill แต่ว่าทางด้านของแฮมด้าครับยังไม่ได้ kill เลยทางด้าน
เป็น 2 เกมที่ EV น่าจะยังแต้มไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ไม่เป็นไรครับเรายังเชียร์ต่อไปได้ครับ
ทีมเฮฟวี่ครับ
อย่างที่ผมบอกอะทีมอะไรก็ได้ขอให้เป็นประเทศไทยคุณผู้ชมครับ
แมน คนจาก
ขอให้เป็นประเทศไทยครับ
RQ ที่ระยะไกลเปิดเข้ามาบอกได้แทบจะตลอดเลยสำหรับตัวแพ็คแมน เล่น
พี่เปิดเสียงหน่อยเสียงสุดแล้วครับเสียงสุดแล้ว
ไกล แกได้หมด ระวังเอาไว้ดีๆครับใครเจอ RQ ครับหาตัวแกให้ไวๆเลยแล้วรีบเอาลงได้ตรงนี้ แล้วเล่น safe ครับ RQ ครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับ เราอยากดู EXP
โอ้ RQ แกเน้นอันดับนะรอบเนี้ย
เจอทีมไหนต่อตอนนี้
ปกติ RQ ในรอบที่แล้วเนี่ยรอบที่ผ่านมาแกจะวิ่งใส่วิ่งใส่เลยนะ แต่รอบนี้แกเหมือนแบบแก safe พอสมควรครับแล้ว
รถครับ
EVOS ครับวิ่งมาเก็บของต่อฮะอันนี้ EVOS ของอินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชม
ไปครับเข้ามาแจม อาจ รอยอะไรที่สามารถจะเก็บได้บ้าง
ยังไม่ได้รับของเดี๋ยวรอก่อนครับ
กับทาง RQ กันต่อ
รอก่อนครับได้แน่นอน 100% ครับรอก่อนรอก่อน ใจเย็นครับ
ทีม 20
มาเชียร์ไทยด้วยครับตรงนี้นะนู่นครับข้างบนเป็น KOG ครับ
ด้านบนด้วยครับ
บริเวณ red zone ครับคุณต้าการปะทะตรงนี้อีวอสกับ RQ ว่าคิดว่าเขาน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วในลีกนะ
ครับผม
อันดับ1แล้วก็อันดับ2จากอินโดนีเซียครับ
วันนี้แข่ง6เกมครับโอ้โห red zone ใหม่นะคุณผู้ชมรอ patch ใหม่ได้เลยครับโคตรสวย
อยู่ในอีกหนึ่ง ตรงนี้
อีโวตายใช่ครับอีโวตายครับ EV ตายไปแล้วครับของไทย
และ
ตอนนี้เหลือแค่ EXP กับ KOG
รอ red zone หมดแล้วครับบริเวณใกล้ๆมีตัวเฮฟวี่อยู่ด้วย
นะครับ ครับผม
คนหมดลงไปแล้วครับผมตรงนี้
นี่ครับเฮฟวี่ครับได้มา3 kill นะจากที่เก็บทางด้านของ e-vote ไปแล้วก็โดน steal kill ครับโดย RQ ไป1 คนนะ
กล้าตอนแรกผมอ่านชื่อเขาเป็น ไทยมาก เขาบอกว่าท่ามะกา
ท่ามะกา ขอบคุณครับ ก็อย่างที่บอกแหละเนาะว่าสำเนียงบ้านใครก็บ้านมันจริงๆ accent ยังไงเราไม่ทราบเหมือนกันว่าอักขระบ้านเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทีมโชนครับ แล้วตัวเขา
นี่ครับ House of Blood ครับที่ได้มา 4 kill ก่อนหน้านี้ครับ
บัตรครับตอนนี้ก็สร้างความมั่นใจเหมือนกันจากการเก็บไปได้4 kill ว่าปาดรถมาอย่างไวครับ
โอ้เก็บทางด้านของ Bird the Sky ไปนะครับ
ใครขับรถครับคุณตา
ใคร
โอ้โหเสียงสปอร์ตใหม่
ไม่ฮะใครขับรถครับ
เสียงมีความใหม่ครับ
ใครครับ
คนขับรถคือใครไงครับ
รู้แล้วครับว่าใคร
ครับ
คนขับรถใครไง
ใครขับรถ
ก็ใครไง
KAI ขับรถ
House of Blood ใครขับรถ
อ้าวก็ใครไง
ใครจาก House of Blood ขับรถ
KAI จากเขาเอาบัตรเป็นคนขับรถ
ก็เถียงกันอย่าง ก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าได้อะไร
จัง หวะเกมมันยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่เดี๋ยวรอจังหวะปะทะก่อนนะครับทางด้านของนี่ผมชอบคนนี้มากแล้วโฮโกทาหะนะครับอ่านชื่อแบบสนุกมากจริงๆจะอ่านว่าโฮกอตอาห้าก็ได้แต่ผมว่าโฮโกทาหะเท่กว่า
โอ้ยากเลยทีนี้
มีทีม MNJTV ไหมครับไม่มีครับ
อะไรที่มันเกินคำยากไม่ได้
ไม่มีของไทยจะเป็น
ใช่
KOG ครับ EVTH แล้วก็ EXP Sport ขอบคุณ 10 ดวงนะครับ
LX ครับ 197 เค บูแล้วเควินครับใกล้ๆตรงนั้นคือทีมนินจา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ EXP ครับ
ตอนนี้เนี่ย
อองเรียไม่ถึงนี่เมื่อวานเท่าไหร่นี่แหละพี่จำไม่ได้ละ
แล้วเรียตอนนี้ มีแล้วมีโอกาสที่จะเพิ่มได้ด้วยครับ ของ
150มั้ง
ที่นี่ แกจัดไป15 คิวแล้ว
คือ
ดูเสียงปืนดิ เสียงอะไรวะเมื่อกี้
เหมือนกันครับ
โอ้เรามีประเด็นครับ RQ ครับผมแล้วจะเจอกับทางด้านของ
ด้านของน้องปัด
House of Blood ครับ
ได้ ปะทะอยู่กับตัว RQ Hades ครับ
เข้ามากระจุกกันตรงนี้เยอะแล้วครับก็
ผมพยายามเปิดดูอยู่นะคุณผู้ชม
หลายทีม
ดูช่วยกันอยู่
แล้ว UAV มัน deploy มาแบบนี้ด้วยครับข้างในก็มีคนอยู่นะและ EXP ปะทะกับ KOG
เหมือนคลื่นเงี้ยไม่นิ่ง แล้ว EXP จะเจอกับ
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมนี่คือการเจอกันของทีมสายเลือดไทยทั้งสองทีมครับแล้วเป็น2 ทีมที่
KOG ครับ โอ้ my god แล้วโอ้
เหลืออยู่นะตอนนี้ด้วย
ยเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้วิ่งกลับ
ใช่ครับเป็น 2ทีมที่ใช้คำว่า
แล้วนี่ครับโอ
ด้วยแล้วโอ้ซาก้า
ยปูนก๊อตหรือปุ๊กก๊อตจะเป็นปุ๊กก๊อตครับเปิดสไนไปช็อตนี้ฮะ
ว่า
สไนแกโหดจริงๆครับปุ๊กก๊อตครับ
รู้แกว่าแหละว่าเนี่ยยิงมาอย่างเงี้ยเหมือนจะรู้นะว่า
โอ้ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมครับ EXP ฮะ
พูดอย่างนี้
อย่าได้มางัดนะผมนะอย่าได้จอง
หรือเปล่า
คือยังไงพวกเขาก็ต้องปะทะกันเองนะครับอันนี้ไม่
เวรซึ่งกันและกันเลยฮะ ไม่ใช่เรื่องดีครับที่ไทยจะมายิงกับไทยครับ
ใช่ไม่ใช่ว่าทีมไทยเหมือนกันแล้วจะไม่สู้กันนะ
คือ
ต้องล้มทุกทีมจริงๆ
เขาไม่เห็นชื่อ
ขอบคุณ15ดวงครับผมบางหนอขอบคุณครับ
ใช่
ยากแต่ละเกมมันไม่มีต่อ
นี่ครับ RQ ครับผมนะซ้ายมือมีฮับออกบัตรครับผมนะขวามือสุดมีเฮฟวี่ครับ
แม้ว่าเวียดนามจะเข้ามา3ทีมไทยจะเข้ามา3ทีมแต่ว่าไม่มีความได้เปรียบตรงนี้แน่นอนครับ
timing ในการเรียก airdrop แล้วครับตอนนี้
ครับผม
ที่ว่าฟ้าจะประทาน
นิ่งๆนะ 7ทีมนะถือว่าออกเร็วพอสมควรคุณผู้ชมครับ
อะไรให้กับไทยยังไงครับ ยังพี่จะสามารถได้
7 ทีมเงาๆครับ26 alive ครับผม
ต้องรอดูเหมือนกันว่าจะ
อย่างชอบเสียงกระทะเสียงกระทะเสียงดาบที่ปรับไปหมดทุกอย่างเลยนะ
หลังจากที่ต้นเกม
เนี่ยเสียงชักปืนเอาออกมาชึก
ท้ากันแบบหนักหน่วงมากตอนนี้นี่เริ่มกลับมาเงียบมากขึ้น
ชึก ครับโอคอนเนอร์ฮะไบอันโอคอนเนอร์ตรงนั้นครับ
นะหน้าทาง เลยครับเมื่อกี้เต็มๆครับ เหลือแค่สับสโคปเท่านั้น
โอ้แล้ววงบีบไปครับ KOG น่าจะอยู่ในวงนะ
วงที่3ด้วย
โอ้แล้วนู่นครับอีโวตครับจากอินโดนีเซียวงสวยจัดๆครับคุณ10ดวงครับ
ใช่
น่าจะกินเยอะไปตอนนี้
เยอะต้องไปเอาออกบ้าง
ครับผม
ไปออกกำลังกายนะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะหุ่นดีขึ้น
ขอบคุณ15ดวงขอบคุณทุกคนเลยครับสำหรับดาวนะครับเดี๋ยวอ่านให้ทีเดียวแล้วกันเนาะ เพื่ออรรถรสในการดูแล้วกันครับขอบคุณมากครับทุกคน
รักษาไว้ครับ กินได้ฮะแต่ว่าต้องกินอย่างถูกต้อง
การที่คุณดูแลสุขภาพคุณก็จะยิ่งคุณสุขภาพดีคุณก็อยู่ได้นานยิ่งอยู่ได้นานคุณเล่นเกมของเราได้นาน
ครับ ครับแล้วโอคอนเนอร์เปิดด็อกครับผมเฮาส์ออฟบัตครับ
จริง ที่เรา
โอ้โหเห็นไปเล็งๆเขาอยู่นะฮะ
ว่าในเรื่องของสุขภาพ
โอคอนเนอร์สวนทีเดียวครับ
เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ง่วงเลยฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าอยู่นานเนี่ยก็เล่นเกมเราได้นานขึ้นดูแข่งเราได้นานขึ้น
รักษาสุขภาพไว้ดีกว่า
ครับผม
นั่นเองครับ
คนดู 280,000 ครับแต่ที่จริงมันครบ
แต่
300,000 ไปนานมากเลยครับ
หมอเกมเมอร์ต้องอ้วนต้องอะไรเงี้ยจริงๆ
300,000 ไปนานมากแต่ทุกคนจะเปิด2จอก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
สุขภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันครับน่าจะเป็น
ขอบคุณ 15ดวงขอบคุณครับอองรี
โอ้เสียแต่ว่าเป็นที่แบบแล้วก่อน
ใช่เพราะในรายชื่อส่งมามันเป็นเซียเซเว่น
ครับผม
แล้วปาระเบิดเอาเลยครับเฮฟวี่จะเจอกับทุกๆเกมเมอร์ครับ
เป็น ก่อนไม่ทราบแต่ RQ ตอนนี้ได้ House of Blood ไป1แล้วครับโอคอนเนอร์ครับ
แล้วปาพยายามปาระเบิดเช็คเหมือนจะเห็นแล้วเควินเหมือนไปน็อกใครได้ครับนี่ครับ
แล้ว 2ครับการจอด
น็อกเขาออสบัตแล้วเก็บงานเรียบร้อย
ว่า
KOG ได้มา1 kill ฮะ
ตอนนี้ ครับเพราะมุมทั้งคู่ยิง House of Blood ได้ทั้งคู่
น่าจะใช่นะฮะไม่น่าจะเป็นทางด้านของ RQ นะหรือเป็น RQ วะ
IQ เหมือนกันครับ
RQ เหรอ
ครับเขาบัตร
เหมือนเมื่อกี้เห็นทางด้านของเควินไหมฮะที่ยิง
กลับมาอีกทีจากที่ไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวต้องดูครับว่าได้ kill หรือเปล่าสำหรับ KOG ครับ
กลับมาอีกที RQ ครับ RQ โอ้โห6แต้มนะ
ครับผม
นำนะครับเฮฟวี่เริ่มเคลื่อนทับแล้วครับผมเลือกที่จะคอนด้านใต้แทนครับตัดไปตรงๆนี่บอกเลยว่าลำบากครับด้านหน้ามีอีโวอินโดนีเซียนะครับ
มีประเด็นเลยครับเฮฟวี่ตรงนี้ครับด้านล่างโอ้โห
แล้ว ทราบเหมือนกันครับมาแล้ว
มุมเสียเปรียบหรือเปล่าครับซ้ายมือครับ
แล้วเหมือนจะมีคนน็อกดาวน์ลงไปก่อน
โตโต้เกมมิ่งเอาแล้วครับแล้วมีรับด้วยครับตรงนี้ครับแล้วนี่ครับไม่ไหวครับเฮฟวี่ครับน็อกไป1ครับเหลือ2คนตรงนี้ครับแล้วมีหลังเข้ามาเป็นอีโวตแน่นอนครับคุณผู้ชมครับมุมอย่างนี้ครับแล้วแน่นอนนี่ครับอาบูครับยิงไป
ไป กำลังจะบอกเลยว่า อัพไหล โดนยิง ทางด้านของ โกเด้นกำลังจะไปกันโดน ลงไปครับ
ของ
ชิปหายเลยครับอีโวตครับแกยิงฟรีๆ 2 ตี้ครับ
triple kill ตรงนี้ครับทางด้านของคิว นะครับแต่ว่าเหลือแค่ 9คนเท่านั้นเดินออกไปไม่ได้ด้วยทั้งมีวงกัดแล้วก็มีตัวอีโวที่ดักหน้าอยู่
โอ้อีโวตอย่างที่บอกมุมแกสวยครับผมนะ
ต้องวาง
โลเลยครับตอนนี้
แล้วเอ็มมอสแกเก็บมาอีก1 ครับ
เข้ามายิงหลังพีวีตรงนี้และเก็บคิวไป
เหลือแค่คนเดียวเลยฮะบาเซียบาล่าครับบาเซียอาบาล่าเหรอฮะ
โกเด้นน็อกดาวน์ลงไปแล้วตายครับตัวนั้นสุดท้าย สามารถที่จะไปชุบเพื่อนได้แล้วน่าจะ ยอมปล่อยตัวเองให้ตายไปตรงนี้พยายามสู้ทีมทางด้านหลัง
โอ้ยไม่ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับมาเฟียบารามาเฟียบาราเป็นคนที่เล่น sniper แม่นมากโกลเด้นครับไปเก็บ
ครับผม
ทำการมาได้ครับตรงนี้
คนดูสดน่าจะ300,000ไปแล้วรอบหนึ่งครับพี่ตันคิดว่าน่าจะได้ของกันครบแล้วล่ะ
บริเวณรั้วมันดีมาก
ครับ KOG ครับผมนะอยู่ตรงนี้ครับขวามือมี EXP ครับ
ไปรับอีก
สองทีมนี้แม่งอยู่ใกล้กันชิบเป่งเลยว่ะ ถ้างัดกันนะไม่ดี
ด้วยครับ ตรงที่เดิมนะเคลื่อนมาที่เดิม
ผมก็จะพูดอีกว่ามันจะไม่ดีมากๆถ้างัดกันเนี่ย
EXP เป็น kill leader อยู่นะครับตอนนี้
EXP นี่ครับ8 kill นะถ้าจะไม่ผิดครับ
พวกเขาฮะอาร์มออนไฟ
ทำไม KOG ไม่ใส่ skin ปืนในระดับต่างประเทศในระดับประเทศในเวลาแข่งกันครับ skin ปืนไม่มีผล นะครับในไทยแลนด์เนี่ย
ถ้าพยายามสู้
skin ปืนมีผลครับแต่ถ้าไปต่างประเทศไปแล้วอะใส่
น่าจะพยายามเอาอันดับ มีทีมไหน
skin ปืนอะไรก็ได้ครับ
อา
ด้านตรงนี้ครับผมเนโซเกมมิ่งโดน RQ Pac-Man มาผมไอ้ Pac-Man ได้มาเป็นเก๊กบูนี่ว่า
แพ็กแมนตรงนี้เก๊กบู แพ็กแมนไปน็อกเกบูมาครับและตอนนี้เขาบัตร
แล้วเจลเอ็กน็อกคืนเอาสิครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปแล้ว
KOG เจอกับ RRQ ครับ
แค่ แค่ตัวเขาบาดแกสู้กับวง
เอาละครับผมเหลือ Pac-Man คนเดียวครับ
อาเกสู้ตัว KOG อยู่ครับเกม
แล้วใกล้ๆมี House of Blood คุณผู้ชมครับสำหรับ KOG จะรู้ตัวหรือเปล่าว่ามีคนกำลังคืบคลานเข้ามา
แมนตรงนี้แล้วเกวิน
มีคนกำลังคืบคลานเข้ามาแล้วตรงนี้ครับผมนะทางด้านของ KOG เก็บครับผม RRQ จากอินโดนีเซียครับ
ที่มันจะตามขึ้นมาไม่น่าผิดพลาดอะไร KOG น่าจะสามารถเก็บ
เอาละครับ KOG
สู้
ต้องรู้ตัวให้เร็วกว่านี้นิดนึงครับว่ามีใกล้ๆด้วยครับ
หนึ่งครับไม่อย่างนั้นลำบาก
เราเก็บทางด้านของอินโดนีเซียไป1ตี้เต็มๆและตรงนี้จะเป็นตี้ที่2ที่ตามไปหรือเปล่าครับผมและสำหรับเฮาส์บัตครับโอซาก้าไปชาร์จได้มา2ตี้ครับ
เก็บได้ครับทางด้านของแซมแต่ว่าแซมขโมยคิว
3 ทีม
แซมขโมยคิวโฮโกทางไปครับแม้ว่า
3 ทีมสุดท้าย KOG EXP และ
ก็ตาม
ตอนนี้ครับ
EVOS จากอินโดนีเซียครับ
ครับ
3 ทีม
แซม 13 ครับแล้วมีตรงนี้ EXP KOG ปะทะกันอยู่ครับมีวอตอยู่ทางด้านหน้า
2 ประเทศเท่านั้นครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
น็อกดาวลงไปเป็นโอซาก้า 77 ทุกคน
ไทยโอ้โหแล้วไทยมาตัดกันเองตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ชุบขึ้นมาได้อยู่หรือเปล่าครับมีต้นไม้ที่บังอยู่นะ
ไทย 2ทีมอินโดนีเซีย1 ทีมครับ
EXP ทีมแล้วเป็น3 ตีที่ปะทะกันอยู่ในวงแคบๆมีโอกาสจะได้เห็นทีมไทย
โอ้แต่ KOG มุมไม่สวยเลยครับ
ที่ยากเหมือนกันในเกมที่2เพราะมีถึง2ทีมครับ
แล้วอีโบสแกจะเนียนแล้วปูดก๊อตน็อกเจลเอ็กอย่างที่บอกครับแล้วหอยสั่งน็อกอบูครับ
ด้วยครับตอนนี้ครับไปน็อกดาวน์เต็มได้หมด ครับหอยสามครับไซเปอร์สวนกลับมา
เอาแล้วครับเราเก็บงานมาครับผม
แล้วไป ตีไหนเป็นตีไหนหอยสามตามมา
3 ทีมตรงนี้ครับไทย 2 ทีมครับ
หายไปเหลือแค่กลายเป็น 3 4 ตัวมิเตอร์ไฟครับ
ไทย2ทีมคุณผู้ชมครับ
ซาก้ามาเมื่อสักครู่ครับ
11 Alive ครับผม
แล้วเควินตรงนี้มา
แล้วเควินน็อกเพซูนครับ KOG มุมไม่ดีมากๆครับ
น่าติดไปสวนเก็บโอซาก้า77มาน็อกดาวน์ลงไปครับเหลือแค่เจเวกับ
ผมรอลุ้นให้เป็นแชมป์ของประเทศไทยครับ
แล้วตัวเจเว ตรงนี้เหลือคนสุดท้าย
เฮ้ยแล้วเจเวกไม่รอดครับเอาเลยครับ EXP จากชิงกับทางด้านของ EVOS จากอินโดนีเซีย ไทยเจออินโดครับ2-3 อินโดผู้เล่นเยอะกว่าไทยครับแล้วตรงนี้ไม่รอดครับผม
แบบนี้ เป็นอันดับหนึ่งครับหัวอินโดนีเซีย
โอ้โห EVOS ครับ EVOS ใหญ่ครับ
9 คิวจาก EVOS ครับ
โอ้โห
เทพธิดาแห่งโชค เกมนี้
แต่แกก็เล่นดีจริงๆนะคุณผู้ชม
สังเกต ปืนได้เลยในช่วง
นะครับไม่แปลกที่แชมป์ครับเล่นดีมากสำหรับ EVOS จากอินโดนีเซีย นี่คือ EVOS หลักครับ
ระยะไกล เกม
นี่คือ EVOS ใหญ่
ครับ M79 ตัวแปรสำคัญที่ทำให้ชนะ
นะครับผมเกมที่ 2 เราลุ้นกันชิบหายคุณผู้ชมครับผมนะตัวแปรเลยครับ ทางด้านของ EVOS มันมี M79 ผมบอกได้เลยว่านัดเดียวรู้เรื่อง นะครับผมนะประเทศไทยเรา2คือ2เกมได้ที่2 2เกมอ่ะคุณผู้ชมพระรองว่ะ นะครับไม่ว่าจะเป็น KOG ก็พระรองมาแล้วครับแล้วเกมนี้ EXP ก็ยังคงเป็นพระรองต่อ นะครับคุณผู้ชมครับผมนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเกม3จะเป็นพระเอกหรือเปล่าแต่คะแนนครับผมนะถือว่าเยอะสำหรับ EXP เพราะว่ายิงมาเยอะแล้ว KOG ครับผมคิดว่าน่าจะอันดับ1ต่อเนื่องเพราะว่าอันดับกับคะแนนเนี่ย ผมว่าน่าจะยังดีอยู่ครับเพราะว่า EXP ขออภัย KOG จบอันดับที่3นะครับเดี๋ยวเราดูตารางคะแนนรวมได้เลยครับสำหรับตารางคะแนนมาแล้วนะคุณผู้ชมครับตารางคะแนนเดี๋ยวพี่จันถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับผมนะอันดับหนึ่งอย่างที่พี่จันพูดครับผมนะยังคงเป็นทางด้านของ KOG หรือว่า King of Gamer Club ครับผมนะ60คะแนนครับผมนะ14 kill ครับผมผู้ชมครับเย่ อันดับ2เป็น EVOS Esport จากอินโดนีเซียครับ58คะแนน EVOS 58คะแนนครับ เฮ้ยอินโดนีเซียตามหลังมาติดๆแล้วครับผมนะแล้วก็ได้มา13 kill ครับ แล้วก็ทางด้านของ EXP Sport อันดับที่3ครับผมนะ55คะแนนครับผมกับ18 kill นะครับอันดับที่4เนี่ยเป็นทางด้านของ RQ Hades ครับ38คะแนน8 kill นะครับอันดับที่5เป็น V Gaming ครับผมนะ35คะแนน6 kill แล้วก็ของประเทศไทยอีก1ทีมจะเป็น EV Thailand นะครับก็10คะแนนกับ1 kill ตอนนี้อยู่อันดับที่11จาก12ทีมนะ EV Thailand สู้ๆนะครับ